สวัสดีค่ะ รอบนี้เรามาถักกางเกงสีชมพูนะคะขาสั้น หลังจากที่เรามีเสื้อแล้วนะคะ ลายนี้ต่อไปเรามาถักกางเกง โดยภาพรวมของกางเกงเราจะถักจากด้านบนนะคะคือเริ่มที่ขอบเอวก่อน เราถักขอบเอวขึ้นมาก่อนแบบพลิกกลับนะคะแบบพลิกกลับพอถักเสร็จแล้ว เราก็มาเชื่อมเขาติดกันนะคะ ขอบเอวเฉพาะขอบเอว พอติดกัน พอเราเชื่อมขอบเอวแล้วเราก็ใส่หลักตรงนี้แล้วเราก็ถักแบบวนนะคะ ถักแบบวนไปจากนี้ถึงนี้ประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ ในแบบก็จะถักประมาณเก้านะคะ ถักไปสิบแบบตรงๆเลยไม่ต้องเพิ่ม พอหลังจากสิบเซนเราถึงขยายนะคะ พอถักจากนี้เรานับจากนี้ถึงนี้ให้ได้สิบเซนหรือว่าแปดเซนหรือเก้าเซนในแบบแปดเซนติเมตร พอได้ถึงนี้จะเห็นว่าตรงนี้เราจะขยายนะคะ ถักไปอีกให้ได้สิบเซนค่ะ ถักไปให้ได้สิบเซน พอหลังจากสิบเซนเราค่อยมาเชื่อมเป้ากัน แล้วก็จะถักขาทีละข้างนะคะ อันนี้จะเป็นแบบคร่าวๆนะคะสำหรับกางเกง มาดูว่ากางเกงตัวนี้ กางเกงตัวนี้นะคะใช้ด้ายทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะคะ ในแบบก็จะเป็นด้ายเส้นใหญ่ ความยาว ตั้งแต่เอวจนถึงขากางเกง อันนี้กางเกงจะสั้นนะคะ ก็คือยี่สิบหกเซนนะคะ ขอบเอวก็ขอบเอวของการประมาณสี่เซนค่ะ ถักถ้ายึดแบบเนี้ยสี่เซน แล้วก็ความยาวเป้าจากนี้ถึงเป้าค่ะ ถ้าถักจากเอวประมาณยี่สิบแปดเซนนะคะ แล้วก็ความหลังจากที่เราเชื่อมเป้าในแบบจะถักออกมาประมาณแปดเซนติเมตรนะคะ อันนี้ความยาวตามสะดวกเลยนะคะ พอเราพับทบกางเกงเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้คือภาพโดยรวม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ เรามาถักกางเกงกันนะคะ วันนี้ใช้ด้ายสี่พายนะคะ ลักษณะด้ายสี่พายค่ะ สี่พายตรงนี้ ถ้าเทียบกับที่เมืองไทยก็ประมาณเบอร์ยี่สิบค่ะ เบอร์ยี่สิบค่ะ เส้นเขาจะใหญ่หน่อยนะคะ ก็คือเป็นด้ายของยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้คือ อันนี้ห้าสิบกรัม ใช้กับหัวเข็ม หัวเข็มขนาด สองจุดห้า ค่ะ ค่ะ สองจุดห้า ค่ะ มาดูวิธีเริ่มกัน เริ่มเราจะเริ่มจากขอบเอวก่อนนะคะ ก็คือขอบเอวในแบบก็จะประมาณ ตรงบริเวณ ใต้สะดือนะคะ ตรงท้องน้อยเนาะ ก็คือเริ่มนะคะ ก็คือเริ่มในแบบ แบบนี้นะคะ ขึ้นมาถักโซ่มาให้ได้สิบ สิบครั้งนะคะ สิบโซ่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ตามความกว้าง ถ้าใครอยากได้กว้างมากกว่านี้ก็อาจจะ สิบเอ็ด สิบสอง หรือว่า สิบห้า ก็ได้นะคะ พอได้สิบ แล้วก็หลักที่ สิบเอ็ด ได้สิบแล้วเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ค่ะ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด ถักทั้งหมด สิบเอ็ด เนาะ แล้วก็จะมีนะคะของการจะแถวแรกจะควักธรรมดาโดยที่เราแทงที่เส้นหลัง เรามาแทงที่เส้นที่สิบนะคะ เราถักไป สิบเอ็ด แล้วก็มาแทงนะคะ จะมีเส้นหลังตรงนี้ค่ะ ตะเข็บหลังตรงนี้ ค่ะ ควักธรรมดาตรงนี้ ได้มาหนึ่งอ่ะ แล้วก็จะมีด้านหน้านะคะ ตรงนี้ด้านหน้าเราจะลงตรงข้างหลังนะคะ ตะเข็บตรงนี้เลยค่ะ สองค่ะ ถึงครบเลย ตรงนี้ที่ทำตรงนี้เพื่อที่จะง่ายแบบตอนที่เราเชื่อมนะคะ หรือว่าใครจะ ทำแบบปกติเลยก็ได้นะคะ แทง ด้านหน้าก็ได้ แต่ในแบบแทงด้านหลังนะคะ ก็คือ ได้แบบนี้ ให้ได้สิบครบสิบเลย มาจนถึงหลักสุดท้ายแบบนี้ ก็จะได้ครบ แบบนี้นะคะ ครบสิบหลักนะคะ หรือใครจะทำมากกว่านี้ก็ได้ พอจบแถวจะปิดท้ายเริ่มแถวใหม่ด้วยโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็พลิกกลับ พอแถวที่สองเนี่ยเราจะมาแทงตรงเส้นเดียวด้านหลัง น่าจะมีสองเส้นหนึ่งสอง เราแทงตรงนี้ ค่ะ เส้นตรงนี้ค่ะ เส้นเดียว มีสามห่วงในเข็มนะคะ แล้วก็ลอดผ่านหมดเลยเป็นครึ่งพอหนึ่งคอ พอหลักถัดไปก็พันหัวเข็ม เราก็มาแทงตรงนี้ ค่ะ พันหัวเข็ม ค่ะ ค่ะ ทำซ้ำนะคะ จนครบ ทั้งหมดสิบ หลักเลย แบบนี้ แบบนี้ ค่ะแถวที่สองจบแล้วอันนี้คือแถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งเราจะควักธรรมดาแถวที่สองเราจะเป็นครึ่งพอหนึ่งคอนะต่อไปพอแถวที่สองแถวที่สามเราก็ทำซ้ำแถวที่สองก็คือครึ่งพอหนึ่งคอ โซ่หนึ่งแล้วก็พลิกกลับก็กลับมาทำซ้ำแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะเฉพาะแค่แถวหนึ่งที่เราลงแค่ควักธรรมดา นะคะ แบบนี้เราจะถักแบบนี้ยาวๆนะคะจน ได้ความยาวรอบเอวที่เราต้องการนะคะ แบบนี้ ค่ะในแบบถักได้ความยาวตามต้องการแล้วนะคะเดี๋ยววัดดูว่าความกว้างอันนี้คือเส้นเส้นขอบเอวเนาะขอบเอวความกว้างในแบบประมาณเท่าไหร่ คะ เอาด้านไหนเอาด้านนี้ ในแบบตัวนี้ ค่ะ สี่เซนติเมตรนะคะ ประมาณสี่เซนติเมตรนะคะความกว้าง ค่ะ ค่ะแล้วก็ความยาวนะคะอันนี้เรา ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเชื่อมแต่ว่าก็วัดดูนะคะว่า เราได้ อะไรนะความกว้างได้หรือยังนะคะในแบบพับทบเราก็วัดดูก็ประมาณสามสิบ อ่าสามสิบหกเซนนะคะประมาณสามสิบห้า สามสิบหกเซนติเมตรนะคะความ ความอันนี้แล้วแต่แล้วแต่ไซส์แต่ละคนเลยนะคะแต่ว่า แนะนำขั้นตอนต่อไปเราจะเชื่อมตรงนี้นะคะที่ให้เหตุผลว่าขึ้นตรงนี้ แถวแรกที่เป็นควักธรรมดาเพื่อที่จะง่ายในการเชื่อมเห็นไหมคะนะคะที่เราขึ้นไว้เขาจะห่วงเขาจะเห็นชัดก็ต่อไปเราจะมาเชื่อมกันนะคะเชื่อมติดกันโดย ในแบบจะใช้เข็มโครเชต์หรือว่าคุณสามารถใช้ เข็มเย็บผ้าสอยก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ ดูวิธีสอยติดกันค่ะในแบบถนัดถนัดด้านขวาด้ายยาวอยู่ด้านนี้แล้วก็ด้ายที่เป็นด้ายสั้นอยู่ด้านนี้นะคะจังหวะ ถ้าด้ายยาวอยู่เหมือนในแบบนะคะแนะนำว่าเราแทงหลักแรกฝั่งด้ายสั้นเนี่ย คือเรามา ลอดเข็มผ่านสองเส้นแบบนี้แล้วก็ลอดอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น สี่เส้นแบบนี้แล้วค่อยมาเกี่ยว เกี่ยวไหมที่เป็นเราโซ่หนึ่งไว้เกี่ยวผ่าน แบบนี้นะคะถ้าใครอยู่ในช่วงจังหวะ แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่หนึ่งค่ะสำหรับหลักแรก ตรงนี้แล้วพอหลักที่สองเราก็ผ่านตรงนี้ สองเส้น อันนี้เส้นที่สองฮะจะเห็นนะคะเส้นที่สอง ก็ควัก อันนี้การจะสอยแบบ ควักธรรมดาหลักที่สอง อาจจะง่ายเนาะอย่างเงี้ยนะไปหลักที่สาม ถ้าเราขึ้นแถวแรกเป็นควักธรรมดาเหมือนในแบบ แถวแบบนี้จะง่ายนะคะจะเห็นหลักเขาง่าย อันนี้หลักที่สาม ค่ะพาดสองเส้นเลย หลักที่สี่ ค่ะจนครบสิบทั้งสิบนะคะถัก เชื่อมติดกันด้วย ควักธรรมดาจะครบสิบหลักจนถึงริมสุดท้ายนะคะถึงหลักสุดท้ายค่ะเราพลิกกลับมาด้านถูกอันนี้คือด้านถูกที่มาร์กไว้นะคะเส้นที่เราต่อนะคะเส้นนี้ เส้นนี้ค่ะตะเข็บนี้ค่ะที่เราต่อนะคะเขาจะสวย ค่ะเขาจะดูเนียนแบบนี้นะคะก็คือลืมบอกไปว่า เราค่ะ ทั้งแถวที่ถักในแบบในแบบถักแบบพลิกกลับทั้งหมดได้เก้าสิบแถวนะคะแนะนำเทคนิคว่าเมื่อคุณเชื่อมแบบนี้แล้วคุณก็ไปลองสวมใส่ในในแบบจริงเลยนะคะว่าสามารถใส่คับไปแคบไปไหมคะโดยเฉพาะช่วงสะโพกล่างนะคะว่าผ่านได้โอเคไหมนะคะค่ะมาดูขั้นตอนต่อไปนะก็คือตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านผิดนะคะนะคะตะเข็บด้านผิดต่อไปเราจะถักแบบอันนี้ขอบขอบเอวเราจะถัก ตรงจากบนลงล่างค่ะโดยถักตรงนี้แบบวนแถวตรงนี้ริมตรงนี้เราจะใส่ครึ่งพอหนึ่งคอทั้งรอบเลยค่ะครึ่งพอหนึ่งคอทั้งรอบเราก็จะพลิกกลับมาในส่วนโซ่หนึ่งเนาะเราเห็นตรงนี้ ตรงที่หลังจากที่เรา เชื่อมติดกันแล้วนอกอันนี้คือด้านถูก อันนี้คือด้านถูกอ่ะเราโซ่หนึ่ง ค่ะเราก็จะพลิกกลับ ค่ะพอโซ่หนึ่งพลิกกลับนะดูมือ ค่ะจะเห็นส่วนที่มาร์กไว้คือด้านถูกค่ะ เราจะพลิกกลับให้เขามาอยู่ในส่วนของด้านถูกค่ะค่ะต่อไปเราได้โซ่หนึ่งแล้ว ได้ยาวอันนี้ได้ ได้สั้นตอนที่เราเริ่มต้น แต่แรกค่ะ ค่ะเราโซ่หนึ่งขึ้นแล้วพันหัวเข็มจะมีช่องที่เป็นเส้นเดียวตรงนี้ค่ะอันนี้จะเป็นรอยต่อ ฮะตรงนี้รอยต่อที่เราต่อตรงนี้ ตรงนี้เป็นตะเข็บนี้ พันหัวเข็มเราแทงลงหลักนี้นะคะ เป็นพอเอาครึ่งพอหนึ่งคอได้หลักหนึ่งหลักที่สองค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะทำเป็นหลักแรกนะคะ นับหลักนี้ตรงที่เราโซ่ไม่นับนะคะคือหนึ่งสองตรงนี้ คือหลักแรกเริ่มต้นสิ้นสุดค่ะสำหรับตรงนี้แล้วพอหลักต่อไปเราก็ ค่ะจะเห็นว่ามันจะมีหลักเส้นด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าจะมีเส้นเดียวกับเส้นคู่เส้นคู่คือเส้นที่เราลง ครึ่งพอหนึ่งคอนะคะเราจะลงตรงนี้เลยครึ่งพอหนึ่งคอเราแทงลงเส้นเดียวตรงนี้ ค่ะตรงนี้ค่ะ ก็ลงตรงนี้ไปสองหลักเหมือนกันด้วยครึ่งพอหนึ่งคอพันหัวเข็มลงอีกครั้งหนึ่ง ค่ะก็จะได้มาทั้งหมดเท่าไหร่สี่หลักค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราไม่ลงเรามาแทงลงตรงนี้ ค่ะ ค่ะ ที่เป็นเส้นเดียวนะคะเราไม่ลงนะคะเราจะลงเฉพาะที่เป็นเส้นคู่ค่ะเส้นคู่คือตรงนี้ค่ะที่เป็นพอหนึ่งคออันนี้คือเส้นเดียว เส้นโปร่งเนาะก็คือตรงนี้เราลงเราแทงลงตรงนี้เส้นเดียว แบบนี้ นะคะ ก็ลงทีละสอง ค่ะ นี้นะคะทำแล้วก็ตรงนี้ไม่ลงเรามาลงตรงนี้ ค่ะถักพอครึ่งพอหนึ่งคอทั้งรอบค่ะทั้งรอบครบแล้วในแบบนับดูนะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบหลักค่ะได้หนึ่งร้อยแปดสิบหลักแล้วเราก็เชื่อมติดกันนะก็คือเดี๋ยวจุดเริ่มต้นสิ้นสุดตรงนี้ ค่ะเชื่อมติดกันโดยเทคนิคนะคะมาดูเทคนิควิธีการจบ เริ่มต้นสิ้นสุดนะคะก็คือปล่อยไหมแบบนี้เลยนะคะเข็มอยู่แบบนี้เรามาแทงที่หลักแรกตรงนี้ จากด้านหลังนะ สาวสาวไหมมาตรงนี้เลย ค่ะอันนี้วิธีเป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งในการเริ่มต้นสิ้นสุดนะคะทีนี้ ค่ะเราอันนี้ไหมด้านยาวเราก็ดึงตรงนี้ให้เขาได้ประมาณนี้แล้วเราก็ใช้เข็มตวัดมาด้านหน้า เพื่อที่จะมาควักได้ ให้ได้สองเส้นแบบนี้ แล้วก็ ลอดผ่านครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็หรือครั้งที่สามนะคะใครจะแค่สองครั้งก็ได้ในแบบสามนะคะแล้วก็เราก็สามารถถักลายตามแพทเทิร์นในแบบตรงนี้ลงพอหนึ่งคอสามครั้งสำหรับหลักแรกตรงนี้ นะคะสำหรับแถวต่อไปค่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะเดี๋ยวขออธิบายที่มานะก็คือ สรุปนะคะแถวนี้ ในแบบขอบเอวได้สี่เซนติเมตรความกว้างตรงนี้ก็คือสามสิบหกนะก็คือ ทางที่ดีควรจะสวมใส่ดูนะคะว่า สามอ่าสาม สามห้า สามห้านะคะสามห้า สามห้ายืดหยุ่นได้สามหกค่ะก็คือทางที่ดีอ่ะควรจะสวมใส่ดูว่าสามารถ ใส่ ได้ตรงบริเวณสะโพกล่างคือจุดที่กว้างที่สุดตรงนั้นนะคะว่าใส่ได้พอดีไหมเนาะแล้วทีนี้ ทีนี้เราอยากรู้นะคะหลักเนี้ยในแบบทั้งหมดเนี้ยตรงนี้เก้าสิบแถว เก้าสิบแถวนะคะเก้าสิบแถวทั้งรอบนี้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะคือหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบหลักตรงนี้แนะนำว่าควรหารห้าลงตัวเพราะลายนี้หนึ่งลายเท่ากับ ห้าหลักนะคะหลักจำนวนตรงนี้ควรหารห้าลงตัวในแบบคือลงตัวค่ะก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบหารห้าก็จะได้เท่ากับสามสิบหกลายนะคะที่มาในวิธีการคำนวณเนี่ยก็คือแถว ลายหนึ่งแถวหนึ่งเนี่ยที่การถักแถวหนึ่งเนี่ยการจะลงหลักแถวละสองหลักจะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ แถวละสองหลักเนี่ยค่ะหนึ่งเราจะลงทีละสองซึ่งเป็น ซึ่งเพื่อที่จะง่ายในการคำนวณอย่างในแบบเก้าสิบแถวเก้าสิบคูณสองก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะเขาก็จะง่ายลงตัวเราก็จะไม่ต้องเสียเวลาเพิ่มห่วงเพื่อให้ให้ ให้จำนวนช่องอะไรจำนวนหลักหารห้าลงตัวนะคะอันนี้คือที่มาเนาะก็คือได้สามสิบหกลาย สามสิบหกลายหนึ่งร้อยแปดสิบช่องนะคะหรือว่าใครทำมากกว่านี้ก็ลองคูณจำนวนแถวดูนะคะสมมติอยากได้ สามแปดก็นำสามสิบแปดคูณคูณห้านะคะก็ลองดูนะคะอันนี้คือที่มาเนาะ นะคะต่อไปเรามาดูแถวต่อไปแถวที่หนึ่งกันค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มแถวที่หนึ่งเมื่อเรารู้จำนวนห่วงแล้วนะคะ ก็คือเห็นจุด mark สีขาวกับจุดเริ่มต้นสิ้นสุดตรงนี้ คือเราจะแบ่งครึ่งระหว่างด้านตะเข็บข้างนะคะ ส่วนจุด mark ตรงกลางเราแบ่งครึ่ง ตรงกลางระหว่างตะเข็บด้านข้างเนี่ย ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะมาแบ่งแยกขาซ้ายกับขาขวานะคะตำแหน่งตรงนี้ค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มแถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งจุดเริ่มต้นนะก็ที่ขึ้นให้ดูแต่แรกนะคะตรงตรงนี้ เราลงพอหนึ่งคอไปสามหลักค่ะ ทั้งรอบเนี่ยคือได้ร้อยแปดสิบหลักนะ เราก็คือตรงนี้เราโซ่สาม หนึ่งสองสาม ข้ามสองหลักนับตรงนี้หนึ่งสองลงหลักที่สามควักธรรมดา สามครั้งหนึ่งครั้ง สอง แล้วก็สาม ค่ะ ได้แบบนี้ แล้วก็โซ่สามหนึ่งสองสาม ลายนี้เขาจะสลับโปร่งทึบนะคะนี่โปร่งอันนี้ทึบนะคะเป็นหนึ่งสองลงหลักถัดไปโดยเป็น ตรงนี้จะเป็นพอหนึ่งคอสามหลักค่ะ คือลาย ลายโปร่งเขาจะเป็นโซ่อย่างเดียวเลย แต่ลายทึบเขาจะสลับ พักธรรมดากับพอหนึ่งคอนะคะ ก็คือหนึ่งสอง สามข้ามสองหลักหนึ่งสองลงหลักที่สามตรงนี้จะเป็นควักธรรมดา หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งค่ะ อันนี้คือแพทเทิร์นในส่วนของแถวที่หนึ่งนะคะ เราทำซ้ำแบบนี้ได้เลยจนครบรอบค่ะนะคะ แถวที่หนึ่งค่ะ ถักครบรอบนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งรอบทั้งแถว พอมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วก็เริ่มต้นเขาก็จะลงตัวได้สามสิบหก ลายนะคะ ก็คือเหลือสองหลักสุดท้ายค่ะ ตรงนี้จะเป็น ทึบ ตรงนี้จะเป็นโปร่ง เหลือสองหลักหนึ่งสองโซ่สามแล้ว แล้วก็มาเลื่อน ตรงนี้ ค่ะ เลื่อนห่วงติดกันเลยสำหรับแถวต่อไป ค่ะ เราโซ่หนึ่งไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มาลงแถวต่อไป ตรงนี้จะเป็นควักธรรมดา ค่ะ ก็คือหลักแรกหนึ่ง นี้สองสำหรับแถวต่อไปนะคะ ควักธรรมดา แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น สามค่ะ ค่ะ นะคะ มาดูแถวที่สองนะ แถวที่สองแพทเทิร์นตรงส่วนลายทึบเขาก็จะสลับกันนะคะ ลายโปร่งเหมือนเดิมปกติ คือตรงนี้เป็นพอหนึ่งเอ่อควักธรรมดาต่อไปตรงนี้จะเป็นพอหนึ่งคอ จากแถวที่หนึ่งตรงนี้เป็นควักธรรมดา อ่ะพอหนึ่งคอตรงนี้จะเป็นควักธรรมดาเนาะ เราลงเริ่มต้นแถวที่สองควักธรรมดาสามแล้วก็โซ่สามหนึ่งสอง สามพันหัวเข็ม แล้วก็มาแทงลงหลักนี้ หนึ่ง ค่ะ สอง ค่ะ แล้วก็สามจะสลับแบบนี้นะคะ แล้วก็ หนึ่งสองสามตรงนี้ก็จะเป็นควักธรรมดา หนึ่ง สอง สามค่ะเราก็จะถักสลับแบบนี้ ค่ะจน ครบรอบเลยนะคะก็คือเราไม่ได้เพิ่มไม่ได้อะไรถักแบบวนนะคะแบบตรงๆเลยนะคะแบบนี้สำหรับ แพทเทิร์นของส่วนแถว ที่สองค่ะ นะ ค่ะ แถวที่สองค่ะเดี๋ยวจะถักจนครบรอบเลยนะคะ แถวที่สองค่ะค่ะลักษณะ ของแถวที่สองแพทเทิร์น ค่ะ ค่ะอันนี้ทั้งรอบ ค่ะอันนี้จุด เริ่มต้นสิ้นสุดค่ะก็จะจบแถวแบบนี้พอแถวที่สองตรงนี้ต่อไปเราจะทำแถวที่สามตรงนี้เป็นควักธรรมดาตรงนี้ก็จะมาทำซ้ำแถวที่หนึ่งค่ะเราก็จะแพทเทิร์นเขาก็จะมีแค่ทำซ้ำแถวหนึ่งแถวสองแถวหนึ่งแถวสองเลยนะคะแถวต่อไปก็คือแถวที่สาม ค่ะตรงนี้เรามาเริ่มต้นสิ้นสุดตรงนี้แทงเข็มมา ค่ะหลักนี้ ค่ะ ค่ะอันนี้คือจบสำหรับแถวที่สองเราเริ่มต้นสิ้นสุดก็คือถ้าเป็นพอหนึ่งคอเราก็จะเริ่มต้นแบบนี้นะคะลง ค่ะหลักที่หนึ่งสองสามค่ะ แล้วก็ลงค่ะ ค่ะแถวที่สามเราจะกลับมาทำซ้ำแถวที่หนึ่งค่ะ หนึ่งสองหนึ่งสองนะคะทำซ้ำแถวหนึ่งสองหนึ่งสองแบบนี้แบบวนนะคะหนึ่งสองสาม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นควักธรรมดาหนึ่ง สอง สาม ค่ะนี่ก็หนึ่งสองสาม ก็จะเป็นพอหนึ่งคอ ลายโปร่งจะง่ายลายโปร่งเราจะโซ่สามอย่างเดียวเลยมีแค่ลายทึบที่เราจะสลับ พอหนึ่งคอแล้วก็สลับควักธรรมดานะคะหนึ่งสองสาม แล้วก็ควักธรรมดา แบบนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะถักอันนี้เราถักแบบวนไม่ต้องเพิ่ม ถักปกติ นะคะสำหรับนี้ สำหรับแบบนี้ปกติ เดี๋ยวมาดูว่าเราอาจจะถักให้ได้ความยาวประมาณ แปดหรือสิบนะคะถักแบบนี้ตรงๆ ตรงๆไปแบบนี้ให้ได้แปดหรือสิบเซนติเมตรคือวัดจากนี่ลงมาประมาณแปดหรือสิบเซนติเมตรเราค่อยมาดูกันนะขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนความยาวได้ประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ ค่ะถักแบบตรงๆนะคะเราถักออกมาจากขอบเอว ก็ในแบบก็จะได้ประมาณสิบสองแถว นะคะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองมาวัดดูกันนะคะว่าสิบสองแถวได้กี่เซนอ่ะก็คือในแบบจะวัดตั้งแต่ต่อ ตรงที่เราถักขอบครึ่งพอหนึ่งขอบประมาณแปดเซนติเมตร นะคะถ้ายืดหยุ่นก็ประมาณ แปดจุดห้า นะคะหรือว่าคุณจะถักให้ถึงสิบเซนก็ได้นะคะแต่ว่าในแบบถักพอแค่นี้พอหลังจากแถวนี้ก็คือ ในแบบสิบสองแถวเนาะแถว สอง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสองแถวก็จะเห็นว่าด้านข้างตรงนี้ด้านข้างซ้ายขวาตะเข็บข้างเนาะตัว mark สีขาวกับตัว mark จุดเริ่มต้นสิ้นสุดสีสีชมพูเป็นแบ่งครึ่งนะคะครึ่งหนึ่งของด้านข้างนี้ก็จะคือตัว mark จุดตรงกลางนะคะเราก็สามารถนับลายดูได้ว่า นับลายตัวนี้เราก็นับเป็นครึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตรงนี้ตรงกลางก็จะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดนะคะจุดที่ mark คือจุดตรงกลางนะคะ จะมีสองข้างเลยซ้ายขวาจุดที่ mark สีชมพู ตรงกลางเนี้ย ต่อไปเนี้ยจุดสองจุดเนี้ยเราจะถักแถวที่สิบสามเราจะขยายลายกันนะคะจะขยายเฉพาะสองจุดนี้คือจุดหนึ่งจุดสอง สองจุดนี้เราจะขยายกันนะคะมาดูกันว่าส่วนจุดอื่นเราไม่ขยายขยายเฉพาะจุดนี้นะคะนับจากแถวที่สิบสามไปนะคะมาดูวิธีการขยายกันนะคะ